ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็ ดีใจครับดีใจมากๆเลย ผมเอ่อเรียกว่า มันถึงมันถึงจุดที่ ทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าจุดเริ่มต้นความรักของเราสองคนเป็นยังไงวันนี้ก็ก็ได้มาถึงแล้วก็ดีใจครับมองไปทุกๆที่ก็จะเป็นคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันอย่างดีเลยนะฮะ อย่างป๋าก็อยู่ในวงการมาแปดสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็ก็ดีใจครับก่อนที่เราสองคนแต่งงานกันก่อนที่ป๋าจะรับขอบฟ้าไปนะฮะ ป๋าอยู่กับผมไปตลอดเลยนะ
นี่นี่แต่งครั้งที่สองแล้วไม่เหรอ
ครั้งแรกบ้าแล้ว ครั้งเดียว
ครั้งที่ ที่นู่นโรงแรมอะไรอ่ะ
อ๋อครั้งที่สองคือตรงนั้นเนี่ยมั่นงานมั่นครับอ่าอ๋อแต่งแล้วแต่วันนี้คือปาร์ตี้ครับป๋าครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
อ๋อทดลองงาน บอกไปเลยว่าท้องแล้วได้จบไปเลยทีเดียว
ยังยัง
เหนื่อยเลยนี่นะถามแค่นี้เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยไม่ไม่ได้ไม่ได้ท้องหรอกครับก็
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้างคะ
ก็มีความสุขฮะจริงๆแล้วมันก็ก็ไม่ได้ จริงๆก็เหมือนเดิมเนาะจริงๆแล้วเราสองคนก็เหมือนเดิม มีแต่ status ใน Facebook ที่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเราก็แต่งงานกันแล้วแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรู้สึกแบบ เวลาเราเวลาเราพูดกับใครว่าเออเมื่อก่อนพูดว่านี่นี่แฟนผมครับ ก็ต้องพูดว่านี่เป็นภรรยาผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะพูดว่าเมียมากกว่านะฮะแต่ว่าก็ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ มันเป็นการย้ำเตือนว่าเออต่อไปนี้คือมันไม่มีคำว่า ตัวผมคนเดียวละมันก็จะมีเราสองคนแล้วอะไรแบบนี้ครับ
พี่เอมี่ล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
ก็ หมายถึงว่าหลังจากที่แต่งไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ก็จริงๆก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอาจจะมีแบบว่า คุณซีเขาก็จะแบบมี มุมกุ๊กกิ๊กมากขึ้นเหมือนเขาก็จะแบบ ภรรยาทำอะไรอยู่ภรรยาเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบเออก็ดีค่ะก็รู้สึกสดชื่นรู้สึก happy ดีค่ะค่ะ
รู้สึกเขาหวานขึ้นไหมครับเอาใจภรรยาเลย
ก็ ก็มีใส่ใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วงเหยอยู่
เก้าปีแล้วแม้ไม่ไม่เกี่ยวหรอก
<laughs> แต่มันก็ดีค่ะ
ครับ คืออย่างที่บอกครับเราสองคนไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันถึงตอนนี้เนี่ยคือเราเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งแฟนแล้วก็ผมเป็นเพื่อนสาวเขาด้วยอย่างที่บอกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ มันคงจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราเราเราก็จะทำทุกวันให้ดีที่สุดครับเราจะทำทุกวันให้ดีที่สุดก็เราอย่างที่ผมพูดเสมอครับว่าจริงๆสิ่งที่มันยากคือ งานเข้าแล้วดูไม่ค่อยดีแล้วไฟดับนะฮะ ก็สิ่งสิ่งที่มันยากคือเราเราจะทำยังไงให้ให้วันนี้เราไม่รักกันน้อยไปกว่าเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยครับคือเราก็จะ เรา เราเราก็จะคุยกันตลอดอะไรเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น
มีคำสัญญาอะไรให้กันเป็นพิเศษไหมครับมัน
อย่างที่ผมพูดครับว่าคือเราจะเราจะไม่สัญญากัน เราจะเราจะทำวันนี้แหละคือเราจะอยู่ณความสุขณปัจจุบันคือผมผมเชื่อว่าชีวิตคู่เนี่ยคือเราคบกันมาเก้าปีเนี่ยมันมีทั้งมันมีทั้งดีมันมีทั้งไม่ดีมันมีทั้งสุขมันมีทั้งทุกข์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราคงจะไม่มีผมคงไม่สัญญาว่า จะไม่ทำให้เขาเสียใจเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะสัญญาว่าคือผมจะไม่ยอมแพ้แค่นั้นเอง ตอนที่เรารักกันเนี่ยเราก็รักกันตอนที่เราทะเลาะกันเราก็จะรักกันด้วยนั่นคือสิ่งที่ที่เราคุยกันนะครับผมว่านั้นน่าจะน่าจะดีที่สุดแล้วครับ
พี่เอมี่
ค่ะ
พี่ซีเขามีอาการกลัวภรรยาอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เขาก็เหมือนเดิมแหละ
เออ
ไม่ค่อย ก็ พอเราฉากจากวันวันมั่นกับวันแต่งไปเขาก็ยังพออีกวันหนึ่งเขาก็ทำงานนะเขาก็เหมือนกับไปทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ยังใช้ชีวิตเหมือนปกติ <laughs> ทำงานแล้วก็พอมาถึงวันนี้ค่ะคนก็ถามว่าแบบ ตื่นเต้นไหมอะไรไหมตอนแรกก็บอกว่าไม่ตื่นเต้นเพราะว่างานที่แบบเหมือนงานแต่งไปแล้ว คือแบบเหมือนผ่านช่วงตื่นเต้นแต่เพิ่งจะมารู้สึกตื่นเต้นตอนตอนเรามานั่งตอนเนี้ย
อืม
แล้วก็แบบ เออรู้สึกตื่นเต้นอีกรอบหนึ่ง
อืม
พี่ซีเหรอครับมีคนแซวว่าพี่ซีไม่กลัวภรรยาหรือเปล่าเลย
ผมว่าคือกลัวมันคงคงไม่ได้กลัวหรอกครับมันเป็นผมว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของคำว่าสามีมากกว่าครับที่ต้องที่ต้องดูแลเขาที่ต้องทำอะไรที่เขาชอบแล้วก็ทำแบบนั้นแต่ว่าก็อยู่ในอยู่ในที่มันเรา รับได้นะฮะคือไม่ใช่ว่าโอ้โห บางอย่างคือถ้ายอมไปซะทุกอย่างเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ยอมขึ้นมามันก็มันก็ อันนั้นมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งของการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ในหัวซีคะสินสอดเท่าไหร่คะ
เอ่อสมฐานะมากกว่าครับคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยจริงๆว่ามันจะประมาณเท่าไหร่เพราะว่าครอบครัวเขาน่ารักมากครับไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยสิ่งที่แดดขอผมอย่างเดียวคือดูแลลูกสาวเขาให้ดีแค่นั้นเอง
สักร้อยล้านไหมซี
เอาไว้สร้างบ้านตัวเองดีกว่าไหม
แหวนอะไรคะ แหวนใหญ่ใหญ่ ทิ่มตามาก
อันนี้เป็นแหวนของคุณแม่ฮะคุณแม่คุณแม่
แหวนของมาม่าค่ะ
คุณแม่ เอาไว้ให้ก็ ก็ ก็ดีแล้วครับเราก็ไม่ต้องไปอะไรเพิ่มมากมายเราก็แค่
เพชรมันใหญ่มากเลยซีพี่ก็เลยอยากรู้ น่ะ
ทำไมงี้
เขินอ่ะเราก็พูด
ตอบสิจ๊ะ
ห้าห้า
ประมาณห้าจุดสามครับ อ่าห้าจุดสาม
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวคนอื่นเขาหมั่นไส้เอาหรือเปล่าเนี่ย
เอาอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อ่าเนี่ยแค่นี้ก็พอ ครับ
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
เอาเถอะ
ให้ป๋าหน่อย
จริงเหรอ
ป๋าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าหรือเปล่า
อ่า
ที่จับมือของ
โหป๋าเดี๋ยวคนว่าเปล่าว่าโชว์
ไม่ว่าหรอก
ป๋าเดี๋ยวไม่ว่า
หอมหอมสิ
อีกแล้ว
อ่ะแล้ว
ความรู้สึกส่วนตัวมากเลยนะ
หอมเลย
พร้อมเหรอ
แค่นั้นแหละ
พี่ซีกับพี่เอมี่วาง
จ๋า
ที่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เป็นยังไงนะ
เออก็หลังจากหลังจากแต่งก็เดี๋ยวตั้งใจว่าจะทำให้ให้ให้เสร็จจริงๆครับเพราะว่าคือเราก็ไม่มีเวลาไปดูเลยคือกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดให้คนอื่นเข้าเข้าไปดูเดี๋ยวจะมีปัญหาครับ ก็เลย เออตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านเก่าครับยังอยู่ที่เออรามเก้าสิบสองอยู่
กะไว้คร่าวๆว่าจะย้ายกันไปเดือนไหนครับจะเข้าเดือนไหน
ปลายปีเนาะ
คงให้เสร็จก่อนนะครับคิดว่าเพราะว่าเราไม่อยากจะเข้าไปอยู่แล้วก็ทำครึ่งๆกลางๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ทำให้เสร็จแล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านทีเดียวแล้วก็ไปอยู่เลย
ย่านไหน
ลำลูกกาครับ มันก็ไม่ไกลนะโอ้ยตกใจมาก มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมันไปง่ายนะ วันหลังเดี๋ยวชวนไปเดี๋ยวชวนไป
พี่ซีวางแผนเรื่องมีน้องเลยไหมครับ
ครับ
วางแผนเรื่องมีน้องเลยไหมครับ
ยังครับยังครับยังยังยังคิดว่าคงจะยังสนุกกับการใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วก็ยังสนุกกับการทำงานเพราะว่าเราสองคนก็มีโปรเจกต์เยอะเขาเองก็ต้องทำงานผมก็ต้องทำงานก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราทำงานสักปีหนึ่งสองปีแล้วเดี๋ยวเรามาคุยอีกทีครับว่าเราจะมีตัวเล็กเลยไหมอะไรเงี้ยครับ
พี่เอมี่คิดเห็นตรงกันใช่ไหมครับเรื่องนี้
คิดตรงกันค่ะก็อาจจะแบบยังอยู่ในช่วงทำงานกันอยู่แล้วก็ ยังยังอยากที่จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ยังอยากเที่ยวกันอยู่ยังยังอยากทำอะไรที่ที่ยังเป็นสองคนอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ทุกอย่างพร้อมจริงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา สร้างครอบครัว
ฮันนีมูนที่ไหน
ฮันนีมูนยังเหมือนยังเลือกประเทศอยู่นะคะแต่ว่าตั้งใจจะไปแบบหลายๆที่หน่อย แต่คงจะเป็นโซนยุโรปค่ะ
เจ้าสาวเลือกเองใช่ไหมคะ
<laughs> เลือกเองซีเขาไม่ค่อย plan อะไรอ่ะ ก็ตามใจ
ครับ
ตามใจซะมากกว่าเหมือนแบบนี่ก็จะแบบถามว่าเออไปอย่างนี้อย่างนี้ไหมเขาก็จะแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้แบบวางแผนอะไรเท่าไหร่
วันนี้ไม่รีบไปไหนกันใช่ไหมครับ
ไม่รีบ
ไม่รีบใช่ไหมแล้วมีข้าวมีอะไร
พี่ซี
เรียบร้อย
ครับพูดถึงของชำร่วยหน่อยงาน
อ๋อครับ
มันคือยังไงครับพี่
คือ คือ คือความคิดของเราสองคนนะครับเรามีความรู้สึกว่า คือเราไม่อยากหนึ่งเราไม่อยากสร้างภาระให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแทนที่เราจะ เอาเงิน เป็นแสนๆเนี่ยไปลงทุนกับของชำร่วยซึ่งน้อยมากที่จะเป็นประโยชน์บางคนก็ลืมบ้างบางคนก็ไม่อยากเอากลับไปบ้างก็เลยคิดว่าเราเอาไปทำบุญดีกว่า ก็เลยเอาไปไปมอบให้กับน้องๆโรงพยาบาลเอ่อที่ โรงพยาบาลมูลนิธิ
มูลนิธิมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก
อ่าที่ราชวิถี
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งทุกปีเนี่ยผมก็ไปเวลาทำบุญวันเกิดก็จะไปที่นั่นอยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เราน่าจะทำเอาเงินก้อนนี้แทนที่จะไปซื้อของชำร่วยที่มันบางคนอาจจะอยากได้แต่แบบบางคนก็ทิ้งหายไปอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาไปทำประโยชน์ดีกว่าที่ที่คนเขาต้องการอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยแจ้งบอกทุกท่านไปว่าขออภัยนะครับที่ที่เราอาจจะไม่ได้มีของชำร่วยติดไปแต่ว่าเราก็ตั้งใจว่าเราถือโอกาสว่า ถือว่าเป็นของชำร่วยที่มอบให้หรือว่าเป็นบุญเขาเรียกว่า
ก็คือเหมือนทุกคนได้ทำบุญด้วยกัน
ใช่ก็คือก็คือให้พวกเราทุกคนให้แขกผู้มีเกียรติที่มาเนี่ยก็เหมือนร่วมทำบุญให้กับเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มอบให้กับน้องๆครับ
อย่างงานปาร์ตี้วันนี้มีธีมอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีเลยครับ สนุกอย่างเดียวครับขอให้สนุกอย่างเดียวมาจริงๆแล้วเนี่ยมากัน ใส่ชุดแบบนี้ก็ก็ได้นะแบบสบายๆเพราะว่า ผมแฮปปี้แล้วจริงๆ
เห็นเป็นมีต้นไม้มีต้นไม้มีอะไร
คือ
ก็จริงๆ
คืออันนี้ส่วนตัว
ธีมก็คือแบบเหมือนคล้ายๆด้วยความที่เราเดินทางไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ที่นิวยอร์กก็เลยเหมือนเป็นธีมเหมือนให้ทุกคนอยู่เซ็นทรัลพาร์คเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะเป็นเที่ยวที่ที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกัน
นิวยอร์ก ครับ
อะไรเงี้ยแล้วเราก็กลับไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยก็เลยให้มันเป็นแบบที่ร่มรื่นคุณซีเองก็ชอบต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากได้อะไรที่มันร่มรื่นร่มรื่นเข้ามาแล้วก็รู้สึกสบายใจเย็นสบาย
ครับร่วมกันออกแบบด้วยไหมครับ เซตข้างบนนะครับ
ก็เหมือนก็จะมีน้องน้องเก่งนะคะที่ช่วยมาตลอดแล้วก็ เหมือน ช่วยๆกันนะคะแล้วก็เราก็จะแบบพอเขาเสนอมาปุ๊บเราก็ชอบเลยเหมือนก็มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้
ครับ คืนนี้จะมีใครเซอร์ไพรส์ใครอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรือต้องรอดูหรือยังไงดีครับ
ผมมันไม่แน่ใจถ้าตัวผมอ่ะไม่มีแน่ๆแต่ตัวเขาผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์ผมป่ะ
ไม่มีจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องใช่ไหม
ครับ
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับ
เอ่อ ก็คงจะต้องบอกว่าที่ที่ที่บอกความรู้สึกตัวเองเลยก็คงจะเป็นหลังจากที่คุณแม่เสีย ที่มีความรู้สึกว่า คือชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเราเองก็คือตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยคิดว่าชีวิตเราน่าจะมีอายุสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ซึ่งในความเป็นจริงนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นคือแบบ เราไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้เลยทั้งที่คุณแม่ผมก็ร่างกายแข็งแข็งแรงดี จนวันหนึ่งอยู่เขาก็จากผมไปโดยที่แบบ ผม มีแต่เขามีคำทิ้งท้ายที่บอกกับผมว่าเขาอยากให้ผมแต่งงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณแม่ผมเสียเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะคาดหวังหรือจะจะรอคอยอะไรอีกต่อไปแล้วในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ถ้าวันหนึ่ง คนที่ผมรัก อย่างเขาเนี่ยไม่อยู่อีกสักคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ย เราก็จะคงมีความรู้สึกว่ามัน มันก็จะรู้สึกทุกข์ทรมานอยู่ทุกวันเนี่ยเวลาที่พูดถึงแม่ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเบื่อความรู้สึกนี้แล้ว ผมคิดว่าผมคงจะพร้อมแล้วที่จะ ที่จะใช้ชีวิตคู่ได้แล้ว ผมอาจจะอย่างที่ผมบอกครับว่าผมคงไม่สามารถการันตีได้ว่าชีวิตคู่ของผมสองคนเนี่ยมันจะราบเรียบหรือมันจะดียังไง แต่อย่างน้อยมันก็เป็นมันก็คงเป็นความท้าทายแล้วก็มันก็คงเป็นเรื่องที่ดีที่เราสองคนจะช่วยกันทำให้มันดี จะได้ไม่ต้องมีคำว่าอยากอีกต่อไปแล้วจะได้ไม่ต้องมีคำว่าผมอยากแต่งงานผมอยากมีชีวิตคู่ผมอยากมีครอบครัวให้แม่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีเขาในโลกนี้ แล้วชีวิตผมจะเป็นยังไง คำตอบมันก็คือแบบ ชื่อเสียงเงินทองอะไรทุกอย่างมันก็จะไม่มีความหมายเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะพร้อมแล้วล่ะที่ ที่เราควรจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่ง
พี่ซีครับมาถึงวันนี้แล้วอยากบอกอะไรกับพี่เอมี่มั่งครับ ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆที่อยากบอกอะ
ที่บอกเขานะจริงๆแล้วผมผมคุยกันทุกวันผมบอกกันทุกวันนะครับก็ มีผัวแล้วนะเราอ่ะ
แล้วพี่เอมี่ตอบกลับว่าอะไรครับ พี่เอมี่ตอบกลับว่า
ไม่ก็บอกว่า
นึกว่าจะแบบอะไรซึ้ง
ก็บอกว่า มีแล้วก็อย่าทิ้งกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่เอาแล้วนะหมดแล้วนะ คือก่อนหน้าเนี่ยคือเรา
ๆอะไรหมด
เราเฉยๆไงเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยความโสดมันเป็นเรื่องธรรมดานี่ว่าวันนี้มีพี่ๆผู้ชายหลายๆคนมาใช่ไหมแล้วบอกเฮ้ยความโสดเป็นเรื่องธรรมดาพอพอคนมันจะสูญเสียเอกราชอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ความโสดมันเหมือนเนื้อสดอ่ะราคาไม่ลดแต่มีคนอยากได้อะไรแบบเนี้ย แต่แต่ตอนเนี้ยหมดแล้วนะหมดสิทธิ์แล้วนะหมดสิทธิ์แล้วก็เลยบอกว่าเออตัวเอง
จ้ะ
มี คือมีผัวแล้วนะอย่าทิ้งเขานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละไม่ไม่ใครเอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่เอมี่ตอบกลับไปว่าอะไรครับ
มีเมียแล้วนะ
ยังไงนะ
รู้ไว้นะ
พี่เอมี่ครับ
บ้าถ้าไม่เจ้าชู้จะรู้ได้ไงว่าตัวเองหึง พูดเล่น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 
ยอมรับเหรอพี่ซีหรือยังไงยอมรับว่าเจ้าชู้ไหมหรือยังไง
พูดเล่น ไม่
ใจ
แหม
ใจใจใจ
อ่าถามหน่อยว่าใครแต่งงานแล้วบ้างครับใครแต่งงานแล้วบ้าง
ไม่มีจ้ะ
ครั้งที่เท่าไหร่ล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มีถามเลยนะคะ
เอมี่เก้าปีถือว่านานไปไหมฮะรอมาวันนี้คุ้มค่าการรอคอยไหมฮะ
คือพอพอเราแบบว่ามาพูดกันว่าแบบเฮ้ยเก้าปีเราก็แบบมันไม่ได้รู้สึกว่าเก้าปีมันรู้สึกแบบ เฮ้ยเก้าปีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นแบบคนบอกว่าเฮ้ยเก้าปีนานมาก จริงๆมันนั่งคิดดูมันก็ไม่ได้นานมากแต่ว่ามันทำให้เราผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบพอเรานึกย้อนกลับไปมันทำให้เรานึกถึงอะไรได้หลายๆอย่างมากแต่ว่าถ้าให้มองไปข้างหน้านั้นมัน มันยังเหลือเวลาอีกอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันว่าเก้าปีมันก็ เก้าปีมันก็ถือว่านิดเดียวเองอย่างเงี้ย
อยากจะขออะไรสามี เป็นคำขอไหมฮะสุดท้าย
นี่ก็บิ้วจังเลยเนี่ย
ขอเหรอคะไม่หรอกค่ะก็ เขาก็น่ารักอยู่แล้วไม่งั้นก็ไม่แต่งงานด้วย <laughs> ก็ไม่ขออะไรค่ะ
อืม